นิทานอีสปเรื่อง ช้างใหญ่ผู้ตระหนี่ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช้างตัวใหญ่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก บริเวณที่เจ้าช้างใหญ่อาศัยอยู่นั้น มีแอ่งน้ำอยู่เพียงแห่งเดียวกลางป่า เจ้าช้างกินน้ำจากแอ่งนั้นทุกวัน มันจึงคิดว่าตนนั้นเป็นเจ้าของแอ่งน้ำแต่เพียงผู้เดียว เจ้าช้างไม่ยอมให้สัตว์ตัวอื่นๆเข้ามาใช้แอ่งน้ำนี้เลย เมื่อไหร่ที่มีสัตว์ตัวอื่นเข้ามาใกล้ เจ้าช้างตัวใหญ่ก็จะวิ่งไล่ และร้องขู่เสียงดัง จนทำให้สัตว์อื่นหวาดกลัวและหนีไป สัตว์ทุกตัวในป่าต่างเรียกเจ้าช้างตัวนี้ว่า เจ้าช้างตระหนี่ วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำในลำธารและบึงต่างๆ ทั่วทั้งป่าเริ่มแห้งเหือด สัตว์ทั้งหลายต่างพากันกระหายน้ำ แต่ก็ไม่กล้ามาใกล้แอ่งน้ำของช้างตระหนี่ เพราะกลัวจะถูกไล่ เมื่อวันเวลาผ่านไป เจ้าช้างตระหนี่เองก็เริ่มประสบปัญหา น้ำในแอ่งเริ่มลดลงทุกวันทุกวัน เพราะอากาศที่แห้งแล้งและร้อนอบอ้าว วันหนึ่ง เจ้าช้างตระหนี่เริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย และเหนื่อยล้าจากการที่ไม่มีน้ำดื่มที่เพียงพอกับขนาดตัว จนในที่สุดเขาก็ล้มลงใกล้ๆแอ่งน้ำที่เหือดแห้ง ขณะนั้นเองสัตว์อื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ ต่างรีบเข้ามาช่วยกัน ลิงปีนขึ้นไปเอาผลไม้มาให้ กระต่ายช่วยหาน้ำจากแอ่งน้ำน้อย บนชั้นหินแคบๆ ที่ยังเหลืออยู่มาให้เจ้าช้างตระหนี่ดื่ม กวางช่วยพัดให้ช้างคลายร้อน เจ้าช้างตระหนี่เห็นความช่วยเหลือจากสัตว์ตัวอื่นๆ จึงรู้สึกสำนึกผิด เขาตระหนักว่า หากข้าไม่เคยตระหนี่กับแอ่งน้ำ และแบ่งปันน้ำกับสัตว์อื่นๆ วันนี้พวกเขาก็คงไม่ต้องทุกข์ทรมาน จากความแห้งแล้งเช่นนี้ จากวันนั้นเป็นต้นมา ช้างตระหนี่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาอนุญาตให้สัตว์ทุกตัวเข้ามาใช้น้ำในแอ่งน้ำได้อย่างอิสระ และสัตว์ทั้งหลายก็ใช้แอ่งน้ำร่วมกันอย่างมีความสุข คติสอนใจ การแบ่งปันและการช่วยเหลือกัน ทำให้เราและคนรอบข้างมีความสุขยิ่งขึ้น